ปีสามเจ็ดเนี่ย เขาจะพูดเสมอว่าเหรียญเสือเผ่นเนี่ยต้องเล่น มือคีบบุหรี่นะเมื่อก่อนต้องเล่นมือคีบบุหรี่ เท่านั้นถ้าไม่คีบบุหรี่ไม่ใช่บล็อกเสือเผ่นนั่นคือเก๊ทั้งหมดส่วนเหรียญที่ไม่มีเส้นแตกหรือคีบบุหรี่อย่างที่ว่าเนี่ย จัดเป็นพระเก๊ทั้งหมดปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้เก๊เยอะมากนะเพราะสุดนี้ดังมากนะถ้าหากว่าเขาเอาพระแท้มาพูดผมก็จะยอมรับว่าเอออันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นพระแท้พยายามจะทำพระเก๊เป็นพระแท้อย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ พี่บอยสรุปเล่นๆเสือเผ่นนี้ยังไงครับ สรุปไม่ได้สรุปเล่นๆนะฮะสรุปจริงๆเลยแล้วกันนะครับ ก็เสือเผ่นเนี่ย เอาเอางี้ผมเล่าเรื่องเสือเผ่นแล้วกันเหรียญเสือเผ่นเนี่ย ผมเริ่มเล่น เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยเสือเผ่นนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ เจ็ดนะสามเจ็ดเนี่ยผมเล่นพระปีหนึ่งละผมเริ่มเล่นพระปีสามหก ปีสามเจ็ดเนี่ย เขาจะพูดเสมอว่าเหรียญเสือเผ่นเนี่ยต้องเล่น มือคีบบุหรี่นะเมื่อก่อนต้องเล่นมือคีบบุหรี่ เท่านั้นถ้าไม่คีบบุหรี่ไม่ใช่บล็อกเสือเผ่นนั่นคือเก๊ทั้งหมด อันนี้คือตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะ และเหรียญคีบบุหรี่ในสมัยก่อนตอนนั้นนะยังไม่มีบล็อก A B C สารคืนไม่มีแยกนะ แค่คีบบุหรี่ขายได้เหรียญหนึ่งสองร้อย สมัยก่อนนะ แล้วถ้าบล็อกแตกข้างอ่ะแตกทางซ้ายมืออ่ะหยิบมาปุ๊บเหรียญแตกทางซ้ายมือก็คือขวามือหลวงพ่อถ้ามีแตกขายได้ร้อยหนึ่ง สมัยก่อนนะ ไม่มีแตกขายได้สองร้อยแต่ไม่มีแยกบล็อก A บล็อก B บล็อก C รวมถึงบล็อกสารคืนไม่มีแยกแค่แยกว่าบล็อกแตกหรือเปล่าถ้าแตกขายได้ร้อยหนึ่งไม่แตกขายได้สองร้อย และสมัยก่อนอ่ะผมมาไปเจอเซียนพระคนหนึ่งเป็นเซียนพระแถวมหาชัยเขาบอกผมว่า บอยคุณต้องเล่นแบบนี้ ต้องเล่นคีบบุหรี่เท่านั้น แล้วต้องไม่มีบล็อกแตกถ้ามีบล็อกแตกออกสารคืน นะครับก็ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเล่นแบบนี้นะ A B C นะครับสารคืนไม่มีแยก มีอย่างเดียวต้องคีบบุหรี่ นะหน้าตาจะไม่เหมือนและไอ้ที่เขาบอกเสือโหดเนี่ยคือเก๊ทั้งหมดคือเป็นพระเก๊ที่ทำในปีตอนที่เหรียญละสองร้อยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเหรียญละสองร้อยร้อยหนึ่งอ่ะเหรียญเก๊ไอเสือโหดที่ว่าเนี่ยก็มีแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมรับกันไม่ได้เล่นกันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยก่อนคือไม่มีคนเล่นอ่ะเขาเล่นอย่างเดียวคือต้องคีบบุหรี่เท่านั้นถ้าไม่คีบบุหรี่ก็คือให้เราสังเกตว่าตรงมือท่านน่ะมือข้างขวาของท่านน่ะจะมีแท่งอันนึงเหมือนคีบบุหรี่ไว้ที่มือเท่านั้นเองมีรูปไหมมีรูปไหมมดมดลอง search หน่อย search ใน iPad ก็ได้ให้มันใหญ่หน่อย ให้แค่มีคีบบุหรี่อย่างเดียว เจ๊อ่ามีป่ะมีป่ะอ่าหลวงพ่อสุดอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ ถ้าไม่มีขี้บุหรี่ตั้งแต่อดีตเลยนะเขาถือว่าเป็นพระเก๊ทั้งหมด นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันมีเหมือนขี้บุหรี่ตรงนี้ไหลมาตรงนี้แต่จริงๆแล้วคือการแกะแม่พิมพ์สังกติลงมานะแต่อยู่ระหว่างผ่านกลางมือนี่แหละ นะแต่ผ่านกลางมือแต่ผมนี่นะ ทำให้เหมือนท่านขี้บุหรี่ในลักษณะแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือชายผ้าสังกติที่ไหลลงมานะครับก็เป็นแบบนี้เหมือนท่านอย่างนี้ เหมือนลักษณะเหมือนขี้บุหรี่นะครับจึงเป็นที่มาว่าเหรียญหลวงพ่อสุดต้องขี้บุหรี่ทุกเหรียญตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญบล็อก ไม่แตกตรงนี้ใช่ไหมฮะอันนี้จะมีแค่เส้นโค้งๆนะครับลองดูนะ สมัยก่อนขายได้สองร้อยเหรียญทองแดงนะสองร้อยนะอาบาก้าขายได้ประมาณห้าร้อย เจ็ดร้อยนะ อย่างนี้นะ จะมีแค่เส้นโค้งเล็กๆไม่ใช่เส้นแตกนะ นี่คือสมัยก่อนนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดก็สามสิบกว่าปีที่แล้ว ส่วนเหรียญที่ไม่มีเส้นแตกหรือขี้บุหรี่อย่างที่ว่าเนี่ย จัดเป็นพระเก๊ทั้งหมดนะครับจัดเป็นพระเก๊ทั้งหมดฉะนั้นไอเสือโห่ที่ว่านี่ที่เขา ที่แถมมันเอาออกมาเล่นน่ะคือพระเก๊ทั้งหมดเป็นพระเก๊เก่านะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี่เก๊เยอะมากนะเพราะสุดนี่ดังมากนะ เพราะว่าเหรียญตอนนั้นเหรียญรุ่นแรกอ่ะปีศูนย์หกเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทเองพันกว่าบาทสองพันเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูบล็อกแตก บล็อกแตกที่ว่าคือบล็อกแตกยังไง อ่ะนี่นี่แตกนี่ อันนี้คือบล็อกแตก สมัยก่อนบล็อกแตกอย่างเงี้ย พอพอขี้บุหรี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มีบล็อกแตกขายได้ร้อยหนึ่ง นะบล็อกแตกอย่างเงี้ยขายได้หนึ่งร้อยบาท นะครับสมัยก่อนนะบล็อกแตกนี่แต่ผมอ่ะบิดอย่างนี้ให้จะได้ชัดหน่อย บล็อกแตกอย่างเงี้ย ปีสามเจ็ดขายได้หนึ่งร้อย ไม่มีบล็อกแตกขายได้สองร้อยนะครับปีสามเจ็ดนะส่วน ไอเนี่ยที่มีแตกตรงรักแร้เนี่ยตอนนั้นยังไม่มีใครแยก ตอนปีสามเจ็ดยังยังไม่เคยได้ยินคนแยกนะอาปาก้าขายได้แปดร้อยพันหนึ่งนั่นแหละเจ็ดร้อยถึงพันหนึ่งส่วนเงินไม่เคยเห็นเลย ตอนนั้นเงินแทบไม่เคยเห็นเลยไม่เพราะผมไม่เคยได้เหรียญเงินเลยเหรียญนวะก็ไม่เคยเห็น นะในตอนนั้นนะเพราะเนื่องจากราคาพระถูกอ่ะอีกอย่างหนึ่งการติดต่อสื่อสารหรือการมันไม่มีโซเชียลอ่ะที่จะเอาพระมาบอกว่ารุ่นนี้เล่นกันเท่าไหร่แพงขนาดไหนเพราะสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าสมัยก่อนที่ว่าเนี่ย พอไม่ขี้บุหรี่เสร็จปุ๊บเขาเรียกว่าเก๊ ยุคเก่า นะครับไม่ขี้บุหรี่เขาเรียกว่าบล็อกบล็อกอะไรนะเสือโห่ที่มันเรียกกันอ่ะจริงๆไม่ใช่คือเก๊ทั้งหมดนะครับแล้ววันนี้ทางวัดก็ออกมาพูดแล้วว่าเป็นพระเก๊ทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงนะผมไม่ได้แอนตี้เขานะ ผมไม่ได้รังเกียจเขานะจริงๆผมรังเกียจมาก แต่ผมพูดถึงพระ นะครับพระแท้ถ้าหากว่าเขาเอาพระแท้มาพูดผมก็จะยอมรับว่าเอยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นพระแท้ แต่ถ้าเขาเอาพระเก๊มาหลอกขายเป็นพระแท้อันนี้ผมต้องพูดเลยว่ามันคือการ เหมือนพยายามเบี่ยงเบนเขาใช้คำว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะเหมือนพยายามจะทำพระเก๊เป็นพระแท้อย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ฉะนั้นไอ้เรื่องเหรียญหลวงพ่อสุดที่ไม่คีบบุหรี่นะครับหรือสังกติไม่ผ่านมือ นะครับถ้าไม่ใช่นะต้องต้องเล่นบล็อกคีบบุหรี่เท่านั้นถ้าไม่ใช่คือเก๊ทั้งหมดนะครับเหรียญเสือเพ่นอันนี้ชัดเจนนะต้องบอกเลยว่า ปีสามเจ็ดเนี่ยผมเล่นแล้วนะเพราะปีสามหกผมเริ่มเล่นพระ ปีสามเจ็ดเสือเพ่นขายได้สองร้อย สามร้อยนะสวยๆขายได้สามร้อยอ่ะเต็มที่อ่ะสามร้อย นะครับแล้วผมก็ขายหลายเหรียญด้วยนะตอนนั้นอ่ะแต่ไม่ตอนนั้นยังไม่แยกนะครับตอนนั้นยังไม่แยกแล้วตอนหลังผมมาเจอ เพื่อนผมเนี่ยที่ชื่อ เสียทิกนะทิกทิกมหาชัยนะครับ เขาก็บอกผมว่าเสือเพ่นเนี่ยเขาตอนนั้นผมทำหนังสือเล่มหนึ่งเสือเพ่นเหรียญหนึ่งเหรียญเงินนะเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณสัก หลายหมื่นแล้วนะเหรียญเงินเนี่ยสัก ปีผมอายุยี่สิบเจ็ด สอง สองห้าห้าศูนย์ นะตอนปีสองห้าศูนย์เนี่ยเหรียญเสือเพ่นเหรียญเงินเหรียญหนึ่งหลายหมื่นแล้วเจ็ดแปดหมื่นแล้วนะทิกเนี่ยก็ขอให้ผมลงหนังสือพระเล่มหนึ่งของผมแต่ผมบอกผมไม่ลงเพราะว่ายังถือว่าเป็นพระใหม่อยู่ผมไม่ลงให้เขาเขาก็งอนผมนะตอนนั้นเหรียญเหรียญเงินเจ็ดแปดหมื่นเหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งประมาณห้าพันละสี่ห้าพันละปีสามศูนย์นะเอ้ยไม่ใช่ปีสามปีห้าศูนย์นะห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ย ทองแดงเหรียญสี่ห้าพันละนะครับตอนนั้นเริ่มมีแยกละ A B C นะตอนนั้นมีแยกละ A B C แล้วก็รวมถึงสารคืนนะสารคืนขายได้สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณนี้ผมยังเก็บสารคืนไว้เป็นร้อยเหรียญเลยนะแล้วผมมาขายไอ้โจ้มึงซื้อกูไว้ป่ะ ผมมาขายสารสารคืนเหรียญละหมื่นนะ ผมเก็บไว้เป็นร้อยเหรียญก่อนเหรียญสารคืนไม่มีคนเล่นขายได้เหรียญละสองสามร้อยนะผมซื้อเหรียญละร้อยหนึ่งแล้วผมเก็บไว้ตั้งเป็นสิบปีนะมาขายเหรียญละเจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งตอนช่วงแรงๆนะผมมาขายเยอะมากนี่คือเหตุผลทำให้ผมอ่ะชอบหลวงพ่อสุดมาตลอดแล้วผมก็ไปไหว้หลวงพ่อสุดตั้งแต่ตอนนั้นเหรียญรุ่นแรกเหรียญสามสี่พัน เหรียญเสือเพ่นโหถูกมากอ่ะแล้วก็เลยไม่ได้สนใจเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่แพงนะครับฉะนั้น เสือเพ่นมาแพงยุคตอนที่โจมาเล่นน่ะไอ้โจมาเล่นตอนปีไหนวะ ที่มึงมาเจอกูแล้วหมดเสือเพ่นเหรียญหนึ่งแปดเก้าแสนอ่ะเหรียญเงินอ่ะ เจ็ดแปดแสนอ่ะปีไหนวะ เกินเกินห้าปี
ก็สิบปีอ่ะ
ตั้งแต่หลวงพ่อหลวงพ่อคูณเจ้าสัวที่มาเล่นอ่ะอ่าประมาณปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดในเหรียญเหรียญเสือเพ่นเหรียญเสือเพ่นเหรียญละเจ็ดแสนละเหรียญเงินเหรียญละเจ็ดแสนแล้วฮะ ต้องบอกว่า ตอนนั้นแพงมากนะเหรียญเสือเพ่นเหรียญเจ็ดแสนแล้วก็ขึ้นไปเหรียญละสองล้านนะเสือเพ่นเงินน่ะ นะคือต้องบอกก่อนว่าฉะนั้นไอ้เสือโหดที่ว่าเนี่ยไม่มีการซื้อขายกันมาโดยตลอดไม่มีเลยนะถือว่าเป็นพระเก๊หน้าเด๋อนะครับซึ่งไม่มีการยอมรับกันมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับแต่ตอนนี้มีไอ้แถพยายามจะเล่นเป็นพระแท้แต่สุดท้าย มันบอกมารับซื้อรับซื้อสองสามร้อยไม่มีประโยชน์อย่าไปสนใจฮะถือว่า มันเป็นกลุ่มคนไร้สาระอย่าไปสนใจเลยฮะ ฉะนั้น ใครบอกว่าเสือโห่แท้นะเก๊เก๊ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ เก๊แน่นอนฮะ ที่บอกรับจากย่าม ฟังนิทานไปเถอะรับจากย่ามเพราะอะไรเนาะถึงพูดอ้างอิงเพราะหลวงพ่อท่านเสียแล้วไง พูดไปเรื่อยรับจากย่ามหลวงพ่อ เพอเจอร์ นะครับพวกนี้จะเป็นแบบ อันนี้ยังไม่เอานะครับเป็นพวกแบบสไตล์แบบเพอเจอร์นะครับเอาเป็นว่านะเราเล่นกันแบบมาตรฐาน คุณจะเก็บพระก็ต้องเก็บแบบมาตรฐานนะครับตามแบบวงการสากลนิยมคุณจะไปเก็บแบบโอ้โหออกนอกลู่นอกทางหลงเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอย่าไปเล่นฮะ ผมพูดเสมอ เวลาเบื่อ ต้องขายได้ ถ้าเป็นพระแท้แล้วมีราคา ต้องขายได้ไม่ใช่ว่าเวลาเบื่อปุ๊บขายใครวะไม่มีคนเล่นเล่นอยู่กันสองสามคนอย่างเงี้ยอย่าไปเล่นนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับ